เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมาก เล็กกว่าแบคทีเรียหลายเท่า ไวรัสสามารถติดต่อเข้าสู่ร่างกายได้ตามทางต่างๆ เช่น ทางการหายใจ ไวรัสโรคหวัดธรรมดาจะมีอาการมีไข้ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตัว มีแสบตา มีคัดจมูก จามไอ แล้วก็มีน้ำมูกนะคะ ยาที่ใช้รักษาคือยาพาราเซตามอล เป็นยาแก้ปวดที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพเมื่อกินอย่างถูกต้อง การออกฤทธิ์นะคะ โดยจะไปยับยั้งการสร้างสารเคมีบางตัวในสมองของมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับอาการปวด ผลข้างเคียงการกินยาพาราเซตามอลเป็นเวลานานติดต่อกันเกิน 5-7 วัน หรือกินเกินขนาดอาจทำให้เกิดพิษต่อตับ และการกินร่วมกับแอลกอฮอล์สามารถทำให้เกิดภาวะตับล้มเหลวได้ ซึ่งมีบางคนที่กินยาพาราเซตามอลปริมาณมากต้องทนทุกข์ทรมานด้วยสภาวะตับล้มเหลว ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลานาน แล้วก็อะไซโคลเวียร์นะคะ คือเป็นกลุ่มยาใช้ต้านเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคเริม โรคงูสวัด รวมไปถึงช่วยรักษาโรคอีสุกอีใส ทางเภสัชกรรม ยานี้ได้ถูกพัฒนาการใช้ทั้งในรูปแบบของยาเม็ด ยาครีม ยาป้ายตา และยาฉีด การออกฤทธิ์นะคะ เข้าไปยับยั้งการแพร่พันธุ์ของเชื้อไวรัส โดยรบกวนการสร้างและสังเคราะห์สารทางพันธุกรรม DNA ของไวรัส และทำให้ไวรัสไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้อย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลให้อาการของโรคบรรเทาลงในที่สุด รูปแบบยาเป็นยาเม็ดขนาด 200 ถึง 400 และ 800 มิลลิกรัม แล้วก็เป็นยาครีมขนาดความเข้มข้น 5% แล้วก็ยาขี้ผึ้งป้ายตาขนาดความเข้มข้น 3% ยาฉีดเข้าหลอดเลือดขนาดความเข้มข้น 25 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ผลข้างเคียงอาจเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน ปวดหัวปวดศีรษะ ท้องร่วง ท้องเสีย ตุ่มคันตาแดง สำหรับยาฉีดอาจก่อให้เกิดอาการปวดบริเวณหลอดเลือดดำที่มีการฉีดยา หากมียาบางส่วนไหลออกนอกหลอดเลือด อาจทำให้เกิดภาวะเป็นแผลในบริเวณเนื้อเยื่อใกล้เคียง อาจพบว่าผู้ป่วยบางรายหลังได้รับยาแล้วมีอาการไตล้มเหลว แต่เป็นกรณีที่พบได้น้อยมาก ข้อควรระวังในการใช้ยา ระวังการใช้ยานี้กับหญิงตั้งครรภ์ หญิงที่อยู่ในภาวะให้นมบุตร ผู้ที่มีภาวะตับไตทำงานผิดปกติ ห้ามแบ่งยาให้ผู้อื่นใช้ ห้ามใช้ยาหมดอายุ แล้วก็ ยาแกนไซโคเวียร์ค่ะ คือยาเชื้อไวรัส CMV ที่ติดเชื้อบริเวณจอตาและใช้ในการป้องกันติดเชื้อไวรัส CMV ในผู้ป่วยปลูกถ่ายอวัยวะด้วย การออกฤทธิ์ ตัวยาแกนไซโคเวียร์มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อไวรัส โดยทำให้หยุดการสร้างหรือจำกัดการสร้าง DNA ในกระบวนการเพิ่มความยาวของสาย DNA ของไวรัส CMV รูปแบบยา ยาฉีดชนิดหยดเข้าหลอดเลือดดำ โดยมีรูปแบบเป็นยาผงปราศจากเชื้อในขวดแก้วยาฉีดสำหรับฉีดเข้าหลอดเลือดดำ มีขนาด 500 มิลลิกรัมต่อขวด มีข้อควรระวังในการใช้ยา ห้ามใช้กับผู้ป่วยที่แพ้ยานี้ หรือแพ้ส่วนประกอบของยานี้ หรือเคยมีประวัติแพ้ยาอะไซโคเวียร์ ยาแกนไซโคเวียร์มีผลทำให้เกิดภาวะเม็ดเลือดขาวลดลง นิวโทรฟิลลดลง เกล็ดเลือดลดลง และโลหิตจาง จึงไม่ควรใช้ยาแกนไซโคเวียร์ขณะผู้ป่วยมีเม็ดเลือดขาวต่ำ ระวังการใช้ยาแกนไซโคเวียร์ในหญิงตั้งครรภ์ เนื่องจากยาแกนไซโคเวียร์ก่อให้เกิดอันตรายต่อทารกในครรภ์ แล้วก็ ไวดารามีน คือเป็นยาต้านไวรัสที่มีฤทธิ์รักษาโรคเริมและโรคงูสวัด ออกฤทธิ์ยับยั้งการสังเคราะห์ DNA RNA แต่เนื่องจากกระบวนการนี้เกิดขึ้นทั้งในเซลล์ปกติและเซลล์ที่มีการติดเชื้อไวรัส ยาตัวนี้จึงมีความจำเพาะเจาะจงต่ำ มีอาการข้างเคียงสูง อาการข้างเคียงคือปวดหัว นอนไม่หลับ ชัก มีอาการทางจิต เม็ดเลือดขาวต่ำ